สวัสดีครับมา อัปเดตกันนะครับก็ ว่าจะอัปเดตขุนใหม่กันนะครับแต่เข้าใจว่า ตอนนี้น่าจะ ได้ลองเล่นลองรีกันหลายท่านแล้วนะครับแล้วก็มีเห็นเข้าไปส่องกันใน เค ซี กันนะครับก็ต้องบอกว่า ซุนเซ็กนะครับดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับคือแม่งโคตรโหดนะครับก็คือเล่นมา กี่วันเนี่ยเก้าร้อยกว่าวันนะครับก็เห็น ขุนมาค่อนข้างก็ก็เห็นมาตลอดนะครับก็เห็นเยอะนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าซุนเซ็กตำนานเนี่ย สุดที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับไม่ไม่นับว่าตั้งแต่สมัยก่อนเนาะที่มันมีไอ้พวกทัพผ้าเหลืองนะครับที่เป็นสามชานะครับจูกัดเอียน เอส พี กวนไห่แล้วก็ เตียวเหลียงนะครับสมัยแรกๆเลยนะครับนานมาแล้ว แล้วก็ไล่กันมาก็ตั้งแต่ปีศาจดุร้ายนะครับ ไล่กันมาเรื่อยๆจนน้ำเหลืองจน อะไรเนี่ยมา ดวงใจพิสุทธิ์นะครับจนมาเจอเนี่ยซุนเซ็กนะครับซุนเซ็กตำนานเนี่ยคือมันเป็นขุนที่ มันห้ามปลุกไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับการห้ามปลุกนะครับมันอยู่ที่ทะลุนะครับ คือมันมันมันโหดจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูนะครับ เนี่ย คือสภาพเนี่ยบอกเลยว่า เละเทะ นะครับ เนี่ย นะครับนี่มาขออนุญาตนะครับท่านคิม นะครับซุนเซ็กตำนานนะครับทะลุสี่นะครับลองดู ก็อยู่ที่มิกซ์อยู่ที่โมนะครับ เพราะความโหดมันขั้นสุดจริงๆนะครับซุนเซ็ก ทะลุสี่ขึ้นไปเนี่ยโอ้โห พี่สารแกบอกว่าลิโป้กลายเป็นเด็กไปเลยนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับ โหดขนาดนี้ อ่ะมาแล้วครับอันนี้อันนี้ติด ติดเอ่อทรเอ้ยไม่ใช่แตกคอ ปักเข้าไปปักเข้าไป นี่คือไม่มีชุบนะครับแค่มันยิงตายแล้วมันยังยิงไม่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 ให้เอาออกไปนะครับ โอ้แม่งโหดจริง อ่ะมาสร้างเกาะ ปัก ปัก <laughs> โอ้โหแม่งยิงแบบ เถื่อนมากนะครับคือ คือเถื่อนจริง นะครับอืมลองดู เนี่ย แล้วเสียงแบบ <laughs> ตึบลงหัวนะครับ มาอันนี้ อันนี้ค่ากำลังใจนะครับเนี่ยแต่ตาย นะครับ อ่าถ้าคิดว่ามันยังไม่โหดพอนะครับอ่ามาดูป่ายามี่นิดนึงนะครับ ที่ที่ให้ดูของป่ายามี่นี่คือให้ดูว่าซุนเซ็ก แกทะลุสามนะครับยังไม่สี่นะครับเนาะอ่ะลองดู ดูความเถื่อนโหดร้ายนะครับอันนี้ค่ากำลังใจนะครับคูณสี่และ เก้านะครับปึก อืม มาแล้วครับบอกเลยครับ กลุ่มเพื่อนกวนอูก็กลุ่มเพื่อนกวนอูนะครับ เดี๋ยวเจอกลุ่มเพื่อนซุนเซ็กเข้าไปนี่ หืมแม่เจ้ายิง โหดจริงๆ ผมก็สงสัยนะครับผู้เล่นระดับผู้ว่านี่เล่นกันยังไงเนี่ยผมก็เห็นใจนะครับ คือมัน คือผมมีทุกคนแหละผมว่ามีทุกคนแหละแต่คนที่จะทำทะลุได้เนี่ยคือ ทะลุสี่ได้เนี่ยคือต้องต้องอัดงบประมาณเข้าไปนะครับ เนี่ยดู เดี๋ยวดูนะครับ โอ้โหยิงแบบ ตุ่ม ตับ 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 <laughs> โอ้แม่งตายแล้วแม่งยังยิงอีกอ่ะโหแม่งไม่ให้ไปอ่ะดูดิ เนี่ย ตับ นี่ทะลุสามนะครับ เออ โอ้โหแบบ คือไม่ไม่รู้จะรีวิวขุนตัวอื่นไปทำไมนะครับบอกเลยคือรู้สึกว่าอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับคือรู้สึกว่าแม่งไม่มีประโยชน์นะครับคือคือไอ้ทัพที่ผ่านมาถ้าไม่มีขุนตำนานเนี่ยคือแม่งแทบหมดประโยชน์อะเนาะ เออนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ดู จดหมายนะครับจดหมาย อันนี้นะครับดูรีเพลย์กันนะครับ เราไปดูกันตอนสักกี่โมง นะครับ วันที่ สิบสี่เนาะ สิบสี่ สิบสี่ นะครับปึ๊บ สิบสี่มันน่าจะประมาณสี่โมงนะครับเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ครับก็ดูกันไปสดๆด้วยกันเลยนะครับ อ่ะมาละสี่โมงนะครับ เอาสาร R ก่อนละกันอ่ะไม่ใช่อันนี้ต้องไปที่ต้องปาฟานนะครับเดี๋ยวไปดูตอน ตรงปาฟานนะครับ ก็สำหรับ เค ซี รอบนี้ก็คือต้องบอกว่า มีการเล่นสกปรก นะครับเนาะรายละเอียดก็เดี๋ยวไปตามกันในในเกมดีกว่าเราผมไม่อยากจะ เอามาลงในนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้าง เอ่อ individual ไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะว่ามันมันจะผิดวัตถุประสงค์เนาะอันนี้มันเป็นเรื่องสถานการณ์ในข้างในเกมนะครับก็ลองไปเช็คข่าวนะครับผมก็อัปเดตมาให้แล้วครับอ่ะมาดูเรามาดูกันเรื่องของขุนอย่างเดียวดีกว่านะครับ อ่ะมา ซุนเซ็กนะครับ ทะลุห้าอ่ะดูความโหดความเถื่อนนะครับ มากับ ไตเกียวทะลุห้านะครับ เตาอี้เอียวเก๋าบิฮูหยินไต เอ่อเอาใหม่ <laughs> ไตเกี้ยวนะครับบิฮูหยินโลซก เอส พี นะครับซุนเซ็กตำนานเอียวเก๋า เอส พี เตาอี้นะครับ สี่สัตว์กับพลังบ้านะครับ ไตเกี้ยวก็โหดนะครับจริงๆจริงๆลองลองใครผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูใน เค ซี เนาะ เนี่ยมันมันก็นะ จูโล่งเนี่ยว่าโหดแล้วนะครับแต่ว่าโหซุนเซ็กในในตำนานนี่คือ คือแม่งดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับแม่ง ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเลยเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับ เพิ่ม damage ไปอีกสามสิบสองนะครับจากเทพพลังบ้านะครับ ลงหัวอย่างเดียวครับไม่ใช่ skill ปลุกนะครับ skill ทะลุนะครับ ไม่มีใครห้ามเขาได้นะครับแล้วยิง อ่าเผื่อท่านไหนนะครับที่ที่ยังลังเลว่าจะเล่นตัวไหนนะครับอันนี้ไม่ต้องคิดนะครับถ้าจะไปแล้วก็ต้องถ้าจะเล่นก็ต้องจัดทะลุสี่นะครับถ้าจะเล่นต้องไปที่สี่เลยนะครับ หรืออย่างเมื่อกี้สามก็ยังอืมยังได้อยู่นะครับ เนี่ย <laughs> นะครับ ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับตายกูก็ยิงอัดเข้าไปอีก อ่ะ อืม ออก skill ปลูกสร้างเกาะ สร้างเกราะนะครับ อืม อืม ปลุกสร้างเกราะอ่ะแต่อันนี้ติดแต่เกราะไม่ขึ้นนะครับ ปักเข้าไปครับ กูยิงไปก่อนนะครับ กู กูยิงเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ค่ากำลังใจนะครับ อืม หกแล้วนะครับ เจ็ดนะครับ ยิงไปก่อนนะครับ อือ ยิงไปครับ เจ็ดนะครับ ยิงไปสามแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งครึ่งนะครับ สองนะครับ ถ้ายิงยิงทีเดียว ยิงอีกทีหนึ่ง อ่ะห้านะครับ นี่ยิงสองที อ่ะสาดไปก่อนนะครับ skill หนึ่ง สอง สาม อืม ชาร์จขึ้นมาครับ สองครับ อ่ะ อันนี้สี่นี่ยิงได้อีกสองครั้งนะครับ ห้านี่ยิงได้อีกสองครั้ง อือหือ จะไปเหลืออะไรครับ แปดแล้วนะครับ สังเกตค่ากำลังใจกันดีๆนะครับ หารครึ่งนะครับ อืม ยิงยิงสี่ทีนะครับ ยิงห้าทีนะครับ มา นะครับ ยิงเข้าไป สบายๆครับ มาตำนาน เห็นไหมครับ ไต้เกี้ยวแรงนะครับ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับ อ่ะ ก็ ความโหดนะครับ ประมาณนี้ ก็ น่าจะเห็นกันหลายคนแล้วนะครับ น่าจะเห็นกันหลายคนแล้วนะครับ วันนี้ก็รีวิวซุนเซ็กตำนานความโหดไป นะครับ คราวนี้มาถึงทะดา มีท่านที่ร่วมสนุกมานะครับ ทายแม่นมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ เราออกจากแผนที่ตอน ห้าโมงยี่สิบ นะครับ คราวนี้มาดูจดหมายนะครับ ดีเพ ออกกี่โมง แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนยาวหน่อย แต่ไม่เข้าใจว่าอยู่ไม่ถึงห้าโมงนะครับ เลื่อนขึ้นไปครับเลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนไปยาวๆนะครับ ก็โหแม่นมากนะครับต้องบอกว่าถ่ายถ่าย แม่นจริงอ่ะคือดวงแบบนี้ต้องเปิด เอส พี นะครับดวงแบบนี้ต้องต้องรีบเปิดพวกซุนเซ็กตำนานนะครับ อืมมันมันมันยากนะ ห้าโมงสิบเอ็ดนะครับห้าโมงสิบเอ็ด แล้วทายด้วยว่าเจอไอ้อะไรเนี่ยอ่านว่าติวหลองอะไรดุยหลกดุยหลงดุยหลวงอะไรเนี่ย นะครับแล้วทายออกตอนห้าโมงยี่สิบนะครับแล้วดูสิ ห้าโมงสิบเอ็ดนะครับโอ้อันนี้ได้รางวัลแน่นอนนะครับก็ คงเป็นตำลึงนะครับตำลึงในเกมนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับดวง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 แม่นจริงๆนะครับแม่นมากนะครับโหสุดยอดจริงก็ ต่อจากนี้ไปนะครับตอนนี้หลายๆท่านนะครับโฟกัสขุนพลตำนานไปเลยนะครับขุนเก่านะตอนนี้คือ ถ้าไม่ใช่เป็น supporter นี่คือแทบไม่มีประโยชน์แล้วนะครับบางทัพนี่คือจบไปแล้วนะครับ อยากให้เลือกเลือกเล่นกันดีๆนะครับสำหรับท่านท่านไหนที่มี งบประมาณจำกัดจำเขี่ยแบบผมตอนนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะครับรอสักพักหนึ่งรอรอพวกโปรโปรเนี่ยเขาเซ็ตขุน กลุ่มเพื่อนมันออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยรีกันนะครับคิดว่าไม่นานนะครับคิดว่าใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่างเมื่อกี้ที่เราดูเนี่ยซุนเซ็กเนี่ยมาเล่นบนผบนะครับผบเนี่ยมาเล่นเทพหกใบนะครับสำหรับท่านที่เล่นอยู่ราชเลขาหรือปศุสัตว์เนี่ยดูดีๆนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าบางอย่างมันอาจจะไม่เหมาะกับในผบเนาะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับโอเคก็ขอจบประมาณนี้ก่อนละกันนะครับส่วนขุนอื่นเนี่ยโหหมดแรงรีวิวเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาต่อกันนะครับโอเคเท่านี้นะครับสวัสดีครับ